เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพุ่งทะยานลงไปในเงามืด เจาะลึกความลับใต้ผ้าคลุมสีดำของราชันแห่งรัตติกาลที่โลกต้องสะพรึงแดร็กคูลาชื่อนี้คุณนึกถึงอะไร ชายหนุ่มชุดสูทสุดเนียบ เขี้ยวคมกริบที่ปลิดชีพเหยื่อในพริบตา หรืออมตะในปราสาทร้างกลางหมอกหนาที่ทรานซิลเวเนีย แต่หยุดก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันของบรามสโตเกอร์เท่านั้น แต่มันมีต้นตอจริง ดิบจริง และนองเลือดจริง ย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ ชายที่เป็นต้นแบบมีตัวตนอยู่จริง เขาคือวลาดที่ 3 หรือวลาดจอมเสียบ เจ้าชายคลั่งแห่งวัลลาเคีย เขาปกครองด้วยความโหดเหี้ยมเกินพรรณนา ใช้ไม้แหลมเสียบทะลุร่างศัตรูประจานนับหมื่นชีวิต จนกลายเป็นทุ่งแห่งความตาย ความสยองขวัญนี่แหละที่ถูกปั่นรวมกับตำนานผีดิบพื้นบ้านของยุโรปตะวันออก จนกลายเป็นอมนุษย์ล่าเหยื่อในยามวิกาลที่ไม่มีวันตาย วันนี้เราจะแกะรอยกันชัดๆว่า จากวีรบุรุษผู้ปกป้องดินแดน กลายมาเป็นผีดิบดูดเลือดที่หลอกหลอนมนุษย์มานานนับศตวรรษได้ยังไง ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่ผสมความจริงความเชื่อเข้าด้วยกัน อย่ารอช้า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรื่องเล่าตำนานไว้เลย จะได้ไม่พลาดการเดินทางสู่โลกแห่งตำนานบทต่อไป ไปกันเลยครับ